ถ้วยปนหลุดมืออ่ะ
ถ้วยป่นหลุดมือแม่ไม่เคยร้องเลยนะ
ไม่เคยร้องคือ
ไม่ไม่ไม่เคยร้องให้ เอฟ ซี ฟังเลยนะ
อ๋อโอเค อ่ะต้องมีท่าเออเดี๋ยวอย่าไปแห่ใกล้เขาสิ ใกล้พี่เขา
เอาไม่เป็นไร
เออ
เอฟ ซี ลูกของเราเนาะ
อ๋อลูกของเราเป็นลูกละเออ
เออ
เอาดนตรีมา
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนถ้วยปนหลุดมือ
นึกว่ามันลอยกระทง
เอา นึกว่าอะไรนะ นึกว่าลอยกระทงใช่ไหม
เออ เออเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้มันขึ้นเหมือนลอยกระทงจริงๆนะ
อ๋อเหรอ
เป็นลาง
เออ
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนมันลอย
คนละท่อน
เอา
กระทงเลย เมื่อตอนด้วยคนลุกมือดีเลย
ไม่อันนี้มันไม่ อันนี้
ฉันก็คิดเหมือนกัน
อ๋อเนาะ
คิดว่าเป็นกระทงเหมือนกัน
อ๋อกระทงแม่ก็ร้องได้นะแต่ว่า
สรุปมันเป็นเพลงอะไรถ้วยปนหรือมือ
เอ้า ถ้วยปนหลุดมือ
เอามันขึ้นเป็นลางสังหรณ์เหรอ
เออเดี๋ยวจะร้องให้ฟัง
เออเออ
เอาเหมือนกันจริงๆ
เอามันจะร้องได้ไหมเนี่ย
เออ
intro intro มันขึ้นมาเหมือนกันเป๊ะเลย
เป็นลางสังเป็นลางสังหรณ์ เมื่อตอนถ้วยปนหลุดมือ
เอา
โอ้ย
ผมนึกว่าผมนึกว่าแม่จะร้องว่าลางสังหรณ์เมื่อตอนมันลอยกระทง
เออ
ความรักของเราสูงส่ง
เออ
เออ ไม่อันนี้ถ้วยปนหลุดมือเอาเริ่มใหม่ก็ได
อ่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่อ่ะ
้ โอ้ย น้ำตาออก เป็นลางสังหรณ์ เมื่อตอนถ้วยปนหลุดมือ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นถือ ของหลุดมือสิมีข่าวร้าย น้องใจบดี ย่านไอ้นี่ไปมีแฟนใหม่ ย่านเด น้องย่านหัวใจ แต่กระจายคือจังถ้วยปน
อืม
ยังจำได้บ่ อายเคยขอหอมแก้มก่อนไป น้องบอกให้อายรอไว้หากจริงใจ อย่าได้อดทน อายยังสัญญาสิไปหาเงินมา บ่โดน สัญญาสิมาหน้าฝน สิเฝ้าคน เงินมา แต่งงาน ถ้วยปนหลุดมือนั่นคือสัญญาณบอกเหตุ คำพูดของอ้ายมันเท็จจึงเป็นเหตุให้ทรมาน อ้ายไปหลายปี กะบ่มีข่าวคราวถึงบ้าน น้องทานับคืนนับวัน เฝ้ารอวัน อ้ายนั้นคือนา เดี๋ยว เดี๋ยวจะต่อมันมันแสบตาไงมันพลิก
มันพลิก
มันถึงไหนแล้วน่ะ
เมื่อหลังวางดาพี่
เออ
ไปสีตา
มันแสบ ไอ้นั้นคือนา
เอออ่ะต่อ
หลอกให้น้องคอย นางเจลอยคอยอายบ่มี ถ้วยปนหลุดมือวันนี้ เหมือนดังมีเป็นลางบอกลา ถ้วยแตกกระจาย เหมือนดังอายที่ลืมสัญญา ไปแล้วบ่ตาวขึ้นมา น้องคอยท่า เหมือนปลา คอยฝน
เออ
จบแล้ว
นี่นะครับ
ไม่ มันแสบตาไง
<laughs> ทำไม
เอาพริกอยู่กับพริกอยู่กับมือเนาะ
แล้วไปจับตาทำไมเอา
เอามือแม่ทำทุกอย่างเนาะ
เออ
เอา มวนปะ
มวน
แต่ว่ามันขาดตอนอยู่นะ
<laughs>
แต่ว่ามันก็บ่เป็นอย่างเดนเนาะ
เป็นนะ
อ่า
แม่ตีตานิดนึง
มวน อ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เออ เออเออเออจีบเออ นั่นแหละ
ออกหรือยัง
สวย เออ เออ
แม่มีแม่มีเพลงอะไรมานำเสนออีก
เสียงมันจะหมดนะ
<laughs> เออร้องเยอะไม่ได้ใช่ไหมแต่ละวันเนี่ย
ทำเป็นมาแล้ว
เอาแม่ใช้เสียงเยอะไง
เออใช้เสียง
ไม่ใช่แต่ร้องเพลงนะไม่ใช้เสียงอย่างอื่นก็เยอะ
อ๋อเสียงอย่างอื่นเดี๋ยว
เอาเสียงแบบว่าอะไรลูกค้านู่นนี่นั่นจะเอาอะไรมั่งอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช้เสียงเยอะอืมร้องได้วันละนิดวันละหน่อยเนาะ
ก็ก็ลองในไลน์อยู่ห้าลังเทีย
<laughs>
เช็คเช็คไมค์หรือยังไมค์